สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับคลิปนี้จะพามาเล่นด่านที่ 590 กันนะครับ จัดไปยังเล่นไม่ผ่านนะครับด่านนี้ ลองมา 2 รอบนะครับด่านนี้ความต้องการ 35 บล็อกโดนัทนะครับเป็นไอเทมใหม่ผมตั้งชื่อว่าให้ว่าบล็อกโดนัท ให้มา 22 move นะ สูตรเดิมนะครับทำลาย candy ที่ติดกับพวกบล็อกก่อน เพิ่มจำนวนของ candy
แล้วก็เสียบแค่ที่ แต่
มาแล้วจรวด
เหลือเชื่อ
ไป
เลิศอ่ะ สุดยอด สุดยอด
มูฟสุดท้ายนะครับกับ1บล็อกที่เหลือสีเขียวจัดไปครับจะผ่านไหม ติดแค่บล็อกเดียว ยาวไปนะครับด่านนี้ต้องเอาให้ผ่าน มาครับ Shopee Candy ด่านที่590รอบที่2นะครับรอบเมื่อกี้ติดไป1บล็อก กงจักรหลากสีต้องมา เก็บไว้ก่อนนะครับกงจักรหลากสีเรา
ดีงาม
จะหมดตัวมูฟแล้วนะครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ สุดยอด
เหลือ4มูฟนะครับ อีก4บล็อกที่เหลือ
สุดๆไปเลยอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ
ติดอีกแค่2บล็อก ต่อไปเลยนะครับ Shopee Candy ด่านที่590 รอบที่3นะครับ ดูที่จะผ่านได้สักกี่รอบ จะเบอร์จงมา ไอเทมปลาจงมา
เลิศอ่ะ
จะลวดจงมา ปลาน้อยจงมา
ดีงาม
จะลวดจงมา
ดีงาม
จะลวดจงมา
เลิศอ่ะ ดีงาม
ขอบคุณค่ะแม่
จะโลดลงมา จะโลดลงมา
เดี๋ยวหนู เอาเองค่ะ ร้อนไหมล่ะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะแม่เดี๋ยวหนู
นั่งเล่นก่อนเนี่ย มาแล้วไอเทปปลาน้อยมาแล้ว ปลาน้อยกับกงจักรหลากสีนะครับจัดไป ติดอีก3บล็อก
สุดๆไปเลยอะ
มาจรวด ผ่านไปแล้วนะครับ ได้ดาวเดียวฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ